ไหนท่าอะไรขอขึ้นไปดูหน่อยปกติไอ้ท่าที่มันเอามาให้มันก็ไม่เคยมีเลยนะ <laughs> ไม่มีวะ
ไม่แจกไม่มี
ท่าโยคีขี่เมฆอะ
ให้ทำหรอก
เนี่ย
เหี้ยขี้
ก็ใช่อ่ะดูท่าดิเนี่ยมันโยคีขี่เมฆชัดๆเลยเนี่ย
มันใช่เหรอวะ
ใช่ มึงเคยเห็นว่าโยคีขี่เมฆอ่ะไม่เคยเห็นนะดิ
ไม่เคย
เออกูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เอ้า
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา
เราไม่เต็ม
โยคีขี่ไม่
เอาฤาษีโยคีขี่เมฆกันนะเว้ย
หนักใจจัง
เอาโหท่าเต้นเลยนะโยคีขี่เมฆมึงไม่ชอบเหรอวะท่าโยคีขี่เมฆอ่ะ
แม่งคิดดี
ไม่ชอบไม่ชอบเราชอบนาลีเขายมต่อฮะ
อยากเห็นมึงเต้นให้ดูจังเลยไอ้โยคีขี่เมฆมึงเนี่ย
ตายหา
ก็เมื่อกี้ไงท่าเต้นที่อยู่ข้างบนน่ะโยคีขี่เมฆเลยนะ
อยู่ขี้ไม่อีกแล้ว
ยังไงวะ
เออ
เฮ้ยไปบอกใครเขาก็เชื่อนะเว้ยว่าเป็นโยคีขี่เมฆอ่ะ AR โอ้ศูนย์ AR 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 กูมี29นัดกูไล่ยิงมันหมดเลยเนี่ย
สุดอะไรอะเมา กูแบ่งให้ เอาไปเอาไปเอาไปไง
เอาไหมมาเอาเราเนี่ยเอาไหมมาเอาเราเนี่ย
มึงจะให้กูเข้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ให้ออกเลย
เอากระสุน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 
อ๋อเอากระสุนเออพูดให้เต็มๆดิเพื่อน
โยมันเกี่ยวอะไรกันวะ
โอ้ยนี่มันพญามารกระเด้าดินนี่
ฮ่า หมดมังแล้วโห ทำไมตายไปจังอ่ะ
เออทำไมตายไวจังอ่ะ
โอ้โห
มีที่เก่งๆกว่านี้ไหมอ่ะโอ้
เออ
ท้อว่ะ
ท้อเดินเดินไปปิ้วเดียวไม่ชุบเลยนะ <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นกูเล่า
อ่านไง